สวัสดีครับ คลิปนี้สิมาพาโลกหมักถั่วดินนะครับ เก็บหมักถั่วดินสวนน้องกอบ ครับเอาเบิ่งเด้อว่าดกปานใดมาซอยกันเก็บนะครับ
น้อยหน่อย
มาหน้าครับมื้อนี้มีสวนมัน สวนหมักถั่วดินนะครับมื้อนี้ พามาพามาโลกหมักถั่วดินนะครับ
เดี๋ยวมือใหม่สิพามาหลกมัน
แม่นเมื่อไม่น้องว่าสิพามาหลกมันพะนะ มาเด้อพี่น้องโลกหมักถั่วดิน ถั่วลิสงนั่นเองครับ
ลกมันกระทาคำสั่งจากเสียคิ้วกัน
<laughs>
พอยังไกลไปขุดเอาจนนั่น แค่จะไปเจาะเบิ่งอันนั้นหัวมันเจ้าของนะ
เกษตรกรครับ เจ้าของสวนถั่วดินหรือหมักถั่วลิสง เทื่อสิได้เด้ครับบ่แม่นง่ายปานใดเด้นี่ พู้นน่ะ ผู้ใดอยากได้มามาปิดเอาเด้อครับบ่เอาไปฝากผู้ใดเด้
มาเอาได้แต่ว่าผมบ่ไปฝากเด้
<laughs> มาลกซอยกันครับ ผู้ใดอยากได้มาลกซอยกัน
มาลกแล้วก็มาปิดเอา
มาลกแล้วก็ปิดเอาครับ อันบ่ถือเมื่อว่าซั่น
อะไรอะติ มันน้อยเลยหน่วยมันอันมันบ่เต็มพุ่นมันยังเต็มมันแล้วแต่อัน เขาฉีดใส่ฮอร์โมนใส่
มันถูกปุ๋ยบ่
ไอ้ไก่เราฉีดฮอร์โมนฟังพุ่นมันจังหน่วยใหญ่
บ่
ทางนี้เราบ่ได้ฉีด
เอามันก็ตรงไหลบ่ไหลมาติ
บ่มันฉีดใส่มันมันเลยไหลหักกัน
<laughs> โอ้
อันนี้เฮ็ดบ่อยากได้เด้ยายเตยเราเฮ็ดบ่อยากได้
เหลือหลายมื้ออยู่เด้อครับพู้นน่ะเป็นอาทิตย์พู้นเด้อนั่นครับ เฮ็ดสองคนงอกๆอยู่นี่ผัวเมียเพิ่น พู้นครับเถียงน้อยของติงตังอยู่ทางพู้นเด้อครับ เถียงน้อยคอยเธอ มีเบิดครับ มี กล้วย มีอ้อย ปลูกมักถั่วดินนำครับผม เห็นเด้อน้องว่าทางพู้นมันหัวใหญ่ มันมันหน่วยใหญ่ย่างไปเบิ่งทางนั้นครับ เขาเขาเขาหลกไว้เบิดแล้ว เออ หน่วยใหญ่อีหลี ดกบ่พี่น้อง
บักนาวบ่ได้ซ้ำบักเกี้ยงนี่เด้อ
<laughs> ดกบ่พี่น้องดกบ่
บักเขียบก็เบิ่งเอาบักพร้าวน้ำหอม
<laughs> สวนบักถั่วดินครับ
ในว่าบักกล้วยบ่ค่อยเป็นหวีดก
กล้วยหลายแต่ว่าบ่ดกติ
กล้วยกล้วยบ่ดกว่าติ ดกบ่ดกบ่เป็นหยังมาเอาปีมัน
โอ้ยบ่อึดเลยตา
ไอ้ไก่ไปขุดมันให้พ่อใหญ่ ไอ้อันตาแล้วเบิ่งนะ
ไม่ผู้ใดสมาว่างแม่นใส่กล้วย
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาก็สิมาขุดหัวมันแล้ว
หมดแดง นี่บอกเอาแบบนี้บอกว่าว่าเลี้ยงนี่บอกเข้าจะ
อาทิตย์หน้าก็สิมามามาขุดมันเด้อบัดนี้ <laughs>
เกี่ยวเขาพุ่น เมื่อกู้เขา ยังมาคืนกันเรียกกันอ้าง
สวนบ้านเฮาครับมีแนวอยู่แนวกินเบิดทุกอย่างนะครับ
ไอ้ผมลงมาอยู่หน้านี่บ่ให้แม่คิวซื้อแล้วกินมาแล้ว
บ่อึดแนวอยู่แนวกินนั่นวะ
หาเอาอยู่พี่แหละ
แผนกลกนะครับอยู่ทางนั้น แผนกถอนครับแผนกถอน
ผู้จัดการอยู่บ่บัดนี้
แผนกเก็บครับนี่
ผมเจเนอเรชั่นบี
แผนกแบกครับอัน กรรมกร
เลเบอร์เลเบอร์
มีฮอตเลเวอร์เด้
เออ <laughs> ไปใส่ละผู้จัดการไปใส่ละ
ผู้จัดการย่างว่านปุ๋ยอยู่ทง
ควรไปซื้อนี่เบิ่ง
ไปทางไหนมันไปหนีอยู่ใส่พวกกันเห็นกล่องละหนีละบาด
<laughs> ผู้จัดการ มาเด้อครับมา เล่นสวนบักถั่วดินสิต้มบักถั่วดินสู่กินครับ
โอ้ยโลกเกินต้มไม่ไหม้เนี่ยคักก็ยัง
ครับต้มใหม่ๆนี่แซ่บคัก
มันยังบ่เหี่ยว
เอาไปต้มส้มมันส่วน อัน เขาเทียบกินแน่นะพี่ ลกไปต้ม เนี่ยเอาเข้าไปไกลแล้วตัดไว้นั่นไปต้ม
งามครับงามงามงาม เดี๋ยวสิปิดเอาดอกแล้วเวียกก่อน
งามหยา
โอ้ย
งามหยาบ่น่ะ
บ่ปิด
หญ้าหญ้าก็งาม <laughs> บักถั่วดินก็งามครับล้มระเนระนาดอยู่นี่
มาปิดเอาอยู่เฮือนผมผมเอาขึ้นเบิ่งยาก
อยู่อยู่อยู่บ้านก็มียายนั่งคิดอยู่บ้าน
ลุงแก่ขึ้นมากับ
ถอนเมื่อให้ยายอ่ะนะ ติด
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮานะครับ
เบิ่งแต่สวนมันนะแต่มันก็ท่วมพวกกล้วยล่ะ
อาทิตย์หน้าสิมาอั่น ถอนมันครับ อาทิตย์นี้เก็บบักถั่วดินซะก่อนแล้วเป็นอย่างๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องติงตังครับผมกินไปเที่ยวไปตามใจฉันนะครับ ขอบคุณครับ